ครับผมพี่เจษกา
เอาละครับ สวัสดีครับ เราจะมาเล่น Minecraft ใน ผมจะมาสร้างนาฬิกาให้ดูนะครับ นาฬิกา นาฬิกามันช้าจังวะ Minecraft Minecraft นะครับ ปรับแสงเราก็มาทางนี้ เอ้ย นี่คืออะไรวะ อ๋อ ผมมองไกล
นี่ไง
ตรงนี้ โอ้โห เล็กมันก็เล็กไป โอเค
ผมก็จะมาเล่นมาครับมาเวลานี้แหละ
โอเค นี่เราจะใช้สแลบสีดำแล้วก็ไม้แปรรูปสีดำ เอ้ย มาตรงนี้ดิ ประตูประตูดำนี่ไง ก็รั้วรั้วสีอะไรก็ได้ ก็จริงใช้สีอะไรก็ได้ครับ ก็นี่
โอเคครับ
ก็นี่ แล้วก็ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง อืม อุ้ยเชี่ย นี่ครับ ทำอย่างนี้ครับ เรื่องนี้ผมไม่ใช้ครับ นี่ อันนี้ผมชินละ เฮ้ เดี๋ยว นี่เลย
โอเคโอเค วาโยวาเอวาเซวาเซวาเซข้างในกันเอวันที่เกวันเอวัน นาฬิกา
สลับเดิมเลย
อะไร
เฮ้ นะครับ เราจะทำอย่างนี้สลับนะครับ โอเคครับ
นี่ครับ
นี่ ก็นี้ ก็ไข่อะไรก็ได้
ไข่มะไหมครับ
แต่ผมจะใช้ไข่หมู
อ้าวไม่ใช่ไข่มะแล้วครับ
ทำ ทำการอย่างนี้นะครับ
ครับผมมันต้องขุดดินก่อนนะครับอย่างแรก นี่เป็นฟาร์มเลี้ยงแกะให้นาฬิกา
นี่ครับ
มันอยู่รอดอย่างง่ายได้เยอะ นี่เป็นรางไฟหมูนะครับผมต้องให้หมูขี่นะครับ
ก็รถไฟ
รถไฟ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 
ไฟ
รถไฟฟ้านะครับ
ก็ครับ
เออหือ อ้าวไอสัตว์นี่ไง
นี่ นี่ครับ
เย้สนุกไหมครับหมู มันใช้กูก็ได้
แล้วเราก็เอา เอาเชือกมา
นะครับพี่เชี่ย
คล้องให้ทัน
ให้มันตาย
คล้องให้ทันโอเคครับ อะไรครับ โอเค นี่เป็นไงครับ นาฬิกาครับ
ติ๊กตอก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 
นี่ นี่ครับนาฬิกาถ่ายรูป ผมจะมาสอนสร้างบ้านไม่เอาบ้านดีกว่า เดี๋ยว
เราจะทำนี้นะครับ
จะมาสร้างอะไรกันดีนี่ครับ เป็นสีเกาะกันไหมครับ โอเคใช้สี แดงทำเครื่องซักผ้าดีกว่า นี่ แล้วก็ นี่แล้วก็กระจกแผ่นครับ นี่ครับ ก็เสื้อผ้าแบบ เดี๋ยวผมค่อยทำนะครับเสื้อผ้า เสื้อผ้าเราใช้เสื้อผ้าหนังได้ อย่างเดียวนะครับ โอเคครับ นี่ครับ นี่ทำการอย่างนี้ครับ ครับ อืมครับ โอเค นี่ครับ อันนี้เราก็หมดการใช้งานแล้วนะครับ เรา ถุงเท้านะครับรองเท้าไม่ใช่ถุงเท้า ก็ผ้าผ้าสีแดง โอเค แล้วย่อวางได้ โอเคครับ ย่อวางครับโอเคครับ นี่ นี่ อันนี้มันเหมือนกัน เราสร้างแบบผนัง ผนังสีแดง เออ อืม ก็นี่โอเคครับ โอเคครับ นี่ครับ
งามไง
เวลาเราจะชัก ซักแล้วก็อย่างนี้ เป็นไงครับเสื้อผ้าของซักเลยนะครับ นะครับ อือฮึ แล้วก็ปิดการใช้งาน โอเคครับ แล้วผมก็จะมาสอนเขียนขี่ม้านะครับ อย่างเนาะเราต้องมี ผมจะใช้เกาะม้าด้วย โอเคแล้วครับ ม้าตัวน้อยไม่เอา เฮ้ยเอาลาดีกว่า ลาไข่มันอยู่ไหนเออ น่าจะอันนี้มั้ง ไม่ใช่ ลา อืม
อืม
แล้วก็ นี่เออใช่ลาจริงดิ อืม แล้วเราก็ขึ้นจนมีหัวใจ ขึ้นได้แล้ว โอเคขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เวลาเรา กด เราให้ทำการกดย่อนี่เป็นไงครับ ลองดูครับ เยี่ยม
ว่าทำ
โอ้
ว่าพี่ว่าทำเชือก
นี่ดูสิครับมีของอะไรครับ
พี่ว่าทำเชือกพี่ว่า
เฮ้ยตัว เฮ้ยชา
พี่ว่าไม่ทำเชือกอะ
เฮ้ย
พี่ว่าไม่เลี้ยงมันไว้อะ พี่ว่า
ผมต้องทำปกคลิปก่อน
เออ